เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเดี่ยว สไตล์บ้านสวนให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับเป็นบ้านมือสองนะครับหลังนี้ เนื้อที่1 ไร่ 1 งานนะครับ อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับไม่เปี่ยวไม่ร้างมีเพื่อนบ้านครับแต่ไม่แออัดนะครับอยู่กันแบบห่างๆโปร่งโล่งสบายครับ บรรยากาศดีเป็นสไตล์บ้านสวนเลยนะครับในพื้นที่ก็มีผลไม้ หลายอย่างนะครับมีสระน้ำด้วยน้ำมีไฟมีนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบบ้านสวนสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยตอนนี้ก็รีวิวดูหลังนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ พิกัดนะครับอยู่ตำบล ชากบกนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านนายหน้าครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มีบริเวณที่เป็นพื้นที่สระน้ำด้วยนะครับสามารถดึงน้ำขึ้นมารดน้ำต้นไม้ในสวนได้ครับ มีพื้นที่เยอะครับทำอะไรได้เยอะทำเล้าไก่เลี้ยงเป็ด ปลูกต้นไม้ปลูกสวนหรือสร้างบ้านเพิ่มก็ได้ครับพื้นที่ถึง1 ไร่ 1 งานกันเลยทีเดียวเปิดขายในราคา 1,900,000 บาทนะครับ ราคานี้รวมโอนให้ด้วย ตัวบ้านก็สภาพยังดีอยู่นะครับไม่แตกร้าวทรุดโทรมครับถ้าอยากให้สวยก็ทาสีรีโนเวทสักหน่อยก็สวยเหมือนใหม่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสนใจยังไงติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ